ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลพบเชลซี แม็กอลิสเตอร์ฟิตคืน โควิลเดี้ยงวืดบิ๊กแมตช์ บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจ่าฝูงเปิดบ้านต้อนรับเชลซียักษ์หลับกลางตาราง ถือเป็นการชิมลางก่อนนัดชิงคาราบาวครับ ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึง ส่วนสถิติการพบกันก็ไม่น่าเชื่อว่า เจ็ด นัดล่าสุดรวมทุกรายการล้วนลงเอยด้วยผลเสมอ รีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลปะทะเชลซี เวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนามแอนฟิลด์ ความพร้อมก่อนแข่งเจอร์เก้น คล็อปป์จะทำทีมลุยพรีเมียร์ลีกนัดแรกนับตั้งแต่ประกาศอำลาหงส์แดงตอนสิ้นสุดซีซั่นนี้ โดยได้ข่าวดีเมื่ออเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ฟิตกลับมาเป็นตัวเลือก หลังจากวืดเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ที่ถล่มนอริชซิตี้แต่ในรายเตียโก อาคันตาร่าคืนซ้อมได้แล้วยังไม่พร้อมคัมแบ็ก เช่นเดียวกับตัวเจ็บรายอื่นๆอย่างคอสตาซิมิคาส เจลมาติป สเตฟานบายสติดรวมถึงโมซาลาห์ที่เดี้ยงระหว่างรับใช้ทีมชาติอียิปต์ ขณะที่วาตารุเอนโดก็ยังติดพันภารกิจเอเชียนคัพ ด้านเมาริซิโอ โปเช็ตติโนนายใหญ่สิงโตน้ำเงินครามยืนยันลีวายโควิลกองหลังลูกหม้อ จะหมดสิทธิ์มีส่วนร่วมเนื่องด้วยปัญหาบาดเจ็บระหว่างวอร์มก่อนเกม เอฟ เอ คัพกรณีเดียวกันกับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูและมาโลกุสโตยังไม่ฟิตพอลงสนาม แต่ในรายนิโคลัสแจ็กสันหัวหอกเซเนกัลเสร็จสิ้นภารกิจแอฟคอนรอลุ้นเดินทางกลับมาทันเวลาหรือไม่ แต่อาจจะนั่งสำรองไปก่อนโดยให้โคพาเมอร์เล่นฟอลไนน์พร้อมด้วยราฮิมสเตอร์ลิง คอเนอร์กาลาเกอร์และมิคาโลโมริกปั้นเกม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสซอน เบเกอร์ เชนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานได แอนดูโรบสัน เคอร์ติส โจน อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนแบร์ก เดียโก้ โชตา ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ เชลซี สี่ สอง สาม หนึ่ง ยอเย่ เปโตรวิช อักเซล ดิซาซี เตียโก้ ซินวา เบอร์นัว บาเดชิว เบนชิเวล มอยเซส ไกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส ราฮีม สเตอร์ลิง คอนเนอร์ กาลาเกอร์ มิคไคโล มูริก โคล พาเมอร์ ความน่าจะเป็นของเกม ลิเวอร์พูลเหนือกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย ตามสถิติเจอในลีกแพ้แค่หนเดียวในรอบ สิบเอ็ด นัดหลัง แต่กลับกันก็ไม่ชนะเชลซีมา หก เกมติดต่อกันแล้ว ยิ่งในยุคโค้ชพอตดูจะเล่นดีเวลาเจอทีมใหญ่ เชื่อว่ามีลุ้นควักแต้มกลับไปเหมือนกัน ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลเสมอเชลซี หนึ่งต่อหนึ่ง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไหวไหม เจอร์เก้น คล็อปป์อัปเดตความพร้อมล่าสุดของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมีคิวลงสนามในวันพุธนี้ด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ก่อนเดินทางเข้าเมืองหลวงไปฟาดเกือกกับอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในวันอาทิตย์ ต่อความคืบหน้าล่าสุดคล็อปป์กล่าวกับสื่อเมื่อ สามสิบ มกราคมว่าในสองเกมนี้หงส์แดงจะยังปราศจากซาลาห์เนื่องจากสตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากการรับใช้ชาติในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดเสมอกับกาหน้า สองต่อสอง ในเกมที่สองของรอบแบ่งกลุ่มและจะยังไม่พร้อมลงเล่นในระยะนี้ โมเขาได้รับบาดเจ็บตอนแรกมันอาจจะแย่กว่านี้มากและเขาก็ยังไม่พร้อมในตอนนี้เขาแค่กำลังทำกายภาพบำบัดและฟื้นฟูร่างกายในโปรแกรมที่ยิมเท่านั้น ส่วนอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เขาลงฝึกซ้อมไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะดังนั้นก็น่าจะไม่เป็นไรและเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ และคล็อปยืนยันว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะพลาดเกมที่ช่วยทีมในการพบกับเชลซีและอาร์เซนอลอย่างแน่นอนแล้ว สำหรับเตียโก้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วและนั่นเป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากหลังจากหลายเดือนที่เขาทำไม่ได้แต่เขาต้องการเวลาสักพักและไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมจนถึงตอนนี้ ขอโทษล่วงหน้าเมาริซิโอ โปเช็ตติโนลั่นนำเชลซีบุกคว่ำลิเวอร์พูลเมาริซิโอ โปเช็ตติโนผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีตั้งเป้าสยบลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ช่วงนี้เหล่าขุนพลหงส์แดงและสาวกเดอะค็อปพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างความทรงจำที่สวยงามให้กับเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันซึ่งจะกุมบังเหียนทีมเป็นฤดูกาลสุดท้าย แมตช์ล่าสุดที่ชนะนอริชซิตี้ในเกม เอฟ เอ คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคล็อปป์ถึงกับซาบซึ้งหลังได้ยินแฟนบอลหงส์แดงตะโกนร้องเพลงประจำสโมสร You Will Never Walk Alone ลั่นสนามแอนฟิลด์ สำหรับเกมที่ต้องรับมือเชลซีนั้นโปเชตติโนประกาศชัดเจนว่าจะใส่เต็มที่เพื่อคว้าสามคะแนนกลับบ้านให้ได้และไม่สนว่าจะทำให้งานอำลาคล็อปป์ต้องสะดุดก็ตาม มันเป็นเกมที่พิเศษสำหรับเขาจนกระทั่งจบฤดูกาลมันจะเป็นแมตช์ที่พิเศษเสมอ ทุกครั้งที่ลงเล่นในแอนฟิลด์มันจะเป็นเหมือนกับปาร์ตี้เฉลิมฉลองให้กับเจอร์เก้น คล็อปป์เพื่อเป็นการแสดงความรักที่แฟนบอลมีให้กับเขาและผมคิดว่าเขาสมควรได้รับสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามเราคิดว่าเราต้องบุกไปที่นั่นและคว้าชัยชนะให้ได้ขอโทษด้วยนะแต่เราไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองของพวกเขาเราต้องแสดงผลงานให้ดีที่สุดและคว้าชัยชนะในเกมนี้โปเชตติโนระบุ ราฟาเอล เบนิเตสผู้จัดการทีมเซลตาบิโก้ขอให้ลิเวอร์พูลโชคดีกับการหานายใหญ่คนใหม่มาแทนตำแหน่งของเจอร์เก้น คล็อปป์ คล็อปป์ยืนยันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าจะอำลาตำแหน่งหลังจากจบซีซั่นนี้ทำให้หงส์แดงต้องเริ่มกระบวนการสรรหาเฮดโค้ชคนใหม่ท่ามกลางข่าวลือกับหลายคน เบนิเตสกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมมีข้อได้เปรียบเพราะผมมีคนที่ลิเวอร์พูลและมีคนที่อยู่ในสโมสรไม่มากก็น้อย ผมรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมมีแต่คำพูดดีๆเกี่ยวกับคล็อปเพราะเขาคือเพื่อนของผม ผมมีความสัมพันธ์อันดีกับเขา เขาทำและกำลังทำงานได้อย่างดียิ่ง ทุกอย่างที่ผมสามารถพูดถึงคล็อปกับลิเวอร์พูลได้นั้น มีแต่เรื่องดีๆ ผมรู้บางอย่างจากข้างในมันดีกว่าที่ทราบมากเลย เขาออกมาพูดทำให้สโมสรมีเวลาในการจัดระบบใหม่ ซึ่งจากมุมมองอีกด้านนั้นมันโคตรจะเยอรมันเลย เพราะพวกเขามักจะแจ้งเตือนก่อน ดังนั้นไม่ใช่เรื่องช็อกแต่อย่างใด หวังว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ดีนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป และเมื่อโค้ชคนใหม่เข้ามาด้วย ผมหวังว่าสโมสรจะโชคดี ไซมอนโจนจากเมลสปอร์ตรายงานว่าการอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมไปของเจอร์เก้น คล็อปป์นั้น อาจทำให้เป็นโอกาสอันดีที่สโมสรลิเวอร์พูลจะทำการติดต่อและโน้มน้าวให้ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสร ให้กลับมารับบทบาทใหม่ที่คาดว่าจะมีการปรับโครงสร้างขึ้นหลังยุคของคล็อปป์สิ้นสุดลง สโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่และครั้งสำคัญในช่วงซัมเมอร์หน้านี้ และเอ็ดเวิร์ดก็ยืนยันว่าเขาไม่ต้องการอยากที่จะรับบทบาทในตำแหน่งผอ.กีฬาอีกต่อไปแล้ว แต่ลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะให้เขาอยู่ในบทบาทอื่นของสโมสร ถ้าเขากลับมาร่วมงานกับสโมสรอีกครั้ง ทั้งนี้สโมสรลิเวอร์พูลเชื่อว่าการพาตัวเอ็ดเวิร์ดกลับมาคงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลดี เนื่องจากเขาเองก็รู้จักและคุ้นเคยกับนักเตะในทีมหงส์แดงในตอนนี้ และรู้โปรไฟล์ของผู้เล่นที่จำเป็น ที่จะต้องเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมในซัมเมอร์หน้าอีกด้วย ปัจจุบันตอนนี้ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดและเอียน เกรแฮมอดีตนักฟิสิกส์แห่งแผนกข้อมูลของลิเวอร์พูลได้ทำบริษัทวิเคราะห์ลูโดนอติกกลายเป็นนักลงทุนอย่างเป็นทางการในโบตันวันเดอเรอร์และเอ็ดเวิร์ดยังร่วมงานกับโบตันเมื่อต้นฤดูกาลที่แล้วเพื่อวิศวกรเรื่องสัญญายืมตัวของคอนเนอร์แบดลีย์และโอเวนเบคอีกด้วย ส่วนจูเลียนวอร์ดตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดให้เขารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาที่นั่นนะครับ Breaking ฟาบริโซ โรมาโนยืนยันสโมสรลิเวอร์พูลมีการติดต่อไปยังไมเคิล เอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรพวกเขาจริงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และแผนของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็คือการเสนอให้เขาเข้ารับตำแหน่งรับผิดชอบการปรับโครงสร้างใหม่ของสโมสรทั้งหมด แต่เอ็ดเวิร์ดได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาไม่มีความสนใจอยากที่กลับไปร่วมงานกับ เอฟ เอส จี อีกแล้ว แม้ว่าเขาจะถูกเสนอตำแหน่งที่มีความสำคัญอย่างมากกับสโมสรในอนาคตก็ตาม ต้องโดนกระทำอะไรมาหนักแน่ๆ ไม่งั้นไม่แหยงและขยาด เอฟ เอส จี แบบนี้แน่นอน และล่าสุดราฟาเอล เบนิเตสก็ออกมาแฉว่าเขามีสายข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้ และมีมาตลอด และเขารู้ว่ามีเรื่องอื่นอีกมากที่ทำให้คล็อปป์อำลาสโมสรไป พอจอยจากเดอะไทม์เปิดเผยถึงสาเหตุว่าทำไมไมเคิลเอ็ดเวิร์ดถึงปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรลิเวอร์พูลในการชักชวนให้เขากลับมาทำงานที่สโมสรอีกครั้ง สาเหตุสำคัญที่เอ็ดเวิร์ดปฏิเสธข้อเสนอก็เนื่องมาจากว่าตอนนี้เขากำลังทำงานร่วมกับเอียนเกรแฮมอดีตนักฟิสิกส์แห่งแผนกข้อมูลของลิเวอร์พูลที่ลูโดนติกซึ่งเป็นบริษัทธุรกิจที่ปรึกษาด้านกีฬาที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วและกำลังไปได้ดีด้วยนี่นับเป็นครั้งที่สองแล้วที่เอ็ดเวิร์ดปฏิเสธข้อเสนอจากทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยปฏิเสธที่จะเข้าไปรับงานผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรเชลซีไปแล้วก่อนหน้านี้เช่นกัน ซึ่งพอจอยส์เองก็ยืนยันว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไม่ได้มีปัญหากับสโมสรลิเวอร์พูลหรือเจอร์เก้น คล็อปป์และเขารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับข้อเสนอจากสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งแต่เขาต้องปฏิเสธมันไปเพราะเขาต้องการทำงานภายใต้การบริหารด้วยตัวเองกับทางเอียนเกรแฮมที่ลูโดนาติกที่กำลังไปได้ดีในเวลานี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วย